ค่ะสำหรับสตรีนั้นจะพบได้บ่อยในอายุวัยรุ่นนะคะจนกระทั่งถึงวัยทำงานทำให้เกิดการสูญเสียทรัพยากร สูญเสียค่า Phetburi คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพนะคะที่เป็นแกนหลักในการ ขับเคลื่อนนะคะทั้งนี้เพื่อให้สามารถที่จะ ตรวจเต้านมด้วยตนเองได้อย่างถูกต้อง
สมัยรัชกาลที่ 10ก็ยังสืบเนื่องจากศาสตร์พระราชดำริพยายามที่จะให้มหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทำกิจกรรมร่วมกับบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัทครูในเรื่องของโครงการ นะครับ รับรู้มีความรู้ความเข้าใจตั้งต้นได้ ก่อนที่มันจะลุกลามใหญ่โต วันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับเองก็ใช้พื้นที่ของเรา ในส่วนของอะไรต้องขอบคุณนะครับทางคณะพยาบาล
ค่ะต้องขอบคุณ
ก็เกิดจากหนึ่งเลยนะคะคือทางพันธุกรรมค่ะ เพศค่ะผู้ชายก็สามารถเป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกันค่ะ
ใช้โมเดลนี้ในการ สาธยายให้คนที่มาร่วมกิจกรรมกับชมรมเราตรวจเองได้ตอนที่เขาอาบน้ำหรือว่าก่อนนอนได้แล้วก็แนะนำวิธีว่าเขาไม่ควรตรวจตอนที่เขามีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บริเวณหัวนมนะครับ และสี่มีฟองเหลว
เพศชายก็สามารถพบได้เช่นกันนะคะแล้วก็พบมากของเพศค่ะเพศหญิงก็จะมีมากกว่าเพศชายค่ะแล้วก็อายุนะคะที่มากเพิ่มมากขึ้นก็จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะก็จะเป็นวนก้นหอยลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าในขณะที่เรากดนะคะเราก็จะใช้3นิ้วนะคะ โดยเราจะมีแรงในการกดนะคะ เป็น กดเบากดกลางแล้วก็กดหนัก
หรือว่าทางเอเชียนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยกว่าโซนที่เป็นบริเวณประเทศยุโรป
คะแนนนั้นจะได้จากการกดหัวใจและกดวาล์วนะคะ
ผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับมีถึง 139,000 กว่าคนต่อปีเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ ภายในร่างกายครับ
หากต้องการทราบวิธีต่างๆ เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของมูลนิธิธัญรักษ์
กลับไปบอกครอบครัวที่เรารักหรือเพื่อนๆนะครับ อยากให้กลับมารักสุขภาพโดยการตรวจโรคมะเร็งเต้านมด้วยตนเองครับผม